ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายฟิป88เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องไงก็มาอยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่เนาะครับเนาะอ่ะก็ผมก็พามางัดทั้งงัดเกมอันเมียกินสมองไปงัด <laughs> โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 60,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะอ่ะก็ผมก็อยู่กับยูทใหม่กับค่ายมาใหม่นะครับสำหรับค่ายฟิป88นะครับมา ช่วงนี้ก็หาค่ายไม่เล่นไปเรื่อยครับพี่น้องเอ้ย ล่าโบนัสที่ bet เท่าไหร่ดีโอยนะครับเกมหมีกินสมอง อ่ะ bet 270นี่ละไหม bet ประมาณนี้กำลังแตกดีพี่น้องค่อยๆขยับ bet ขึ้นไป ลอยรอบไป มา ค่อยๆขยับ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ bet ประมาณนี้แตกดีนะครับ เจ้าสิได้ยินเสียงข่อยหวานเจี๊ยบเต็มเคียงเบิดเมื่อละบัดนี้ <laughs> สิตามไปหลอกหลอนฮอดในฝันบุญ <laughs> ผู้ใดเบิ่งข่อยหลายๆระวังเด้อเก็บไปฝันเด้อสิบอกให้ ละเมอได้เข้าโบนัสจังซี่นะครับผม <laughs> ไปเลยแหละครับผมโอ้ยจะโดนไปเป็นหมื่นแล้วเด้อเนี่ย มีบางทุงบางทอนเห็นไหมบ่ อภินิหารยูดไหมไหม ไปเลยครับผม โอ้ไปเป็นหมื่นเลยนะพี่น้องเอ้ยเอากิ้ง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 มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยโบนัสเฮานะครับ มา ได้มา6 สปินมาลุ้นกันนะครับว่าหมีจะกินสมองปานไหนนะครับผมนะ กินไหลก็ได้ไหลครับผมกินหน่อยก็ได้หน่อย โอ้ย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  ปักเข้าไปโอ้ยเตียกวะเนี่ย ก็เตียกวะพี่น้อง เอาสมองมาแล้วครับผมสวบ กิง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  เอาสมองทั้งหน้าพุ่นไปกินพุ่นทั้งหน้าพุ่น สวบ กินหลายๆกินแห้งๆ กินให้มันเสียบ อภินิหารหยุดไหมแหม โอ้ยหน่อย โอ้ยบ่เตียกยังขอรอเคเลียวะ สปินกับสิเบิดแล้วครับผม เอาสมองอยู่ทางหลังพุ่นไปกินทำไมไปกินทำไม กิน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  โอ้ยโบนัสเกลือครับพี่น้องเอ้ย จบไปที่ 4,000 นะครับ ไปปั่นตัวเหลือ20 รอบพี่น้องค่อยขยับเบียดนะครับผมนะ ค่อยๆขยับเบียดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเคไหมเดี๋ยวขยับ bet ละกันนะครับ bet 300ไปเลยนะครับ100 รอบไป เอากิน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 นะครับผมมาอีกแล้ว มากินสมองอีกแล้ว เมียกินสมอง <laughs> เกมเมียกินสมอง เอาหุ่นสมองอยู่ทางหลังหุ่น พ่อไปกิน สวบ แล้วไว้มันก็ไปอยู่ทางหลังเนื้อบาทนี่ข่อยก็บ่ได้หยังได้บาทที่นี่ เอาสมองมาอีกแล้ว กิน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 เขากินเขา เฮ้ยแบบนี้แบบนี้แตกปะเนี่ย แตกปะเนี่ยเอาแตกเลยครับมันจะเหลือมียังกันนะ กลับข้าวครับกลับข้าวเดียมือปูปีวีอย่างกันนั่นนะ <laughs> เหงือดไหลเอาได้อยู่นะครับผมบางทีเต็มจอจะเหลือมีอะไร ไปก็ครับผมรางวัลใหญ่พี่เราเอ้ย กลับข้าวครับกลับข้าว มาแล้วมาแล้ว ได้ละสมองอ่ะ เมียกินสมอง โอ้ หนึ่งสปินสุดท้ายว่ายังไง เอาสมองเอาสมองมาอยู่พี่น้องเอ้ยพอได้ตัวลมหายใจนะครับ กินหลายๆรสนั่นล่ะกินหลายๆรสนะครับเอาวายคูณ3ครับผม แตกปะเนี่ยแตกปะเนี่ยโอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายไว้นะครับ ก็แตกว่ะเอาได้อยู่ครับผมไม่นี่28,000ได้การอยู่นะครับ ไปต่อ เอาเปิดบางนี้ แป๊วแวดจะกี่อย่างแป๊วแวดดู อภินิหารยูนใหม่บวกด้วยพลังหลวงปู่โดเรมอน จงเป็นพลังที่เต็มเคียงพูดแล้วกิ้ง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 นั่นเห็นว่าเป็นพลังที่เต็มเคียงผมบอกแล้ว เนี่ยอภินิหารยุทธใหม่เนี่ยมันดีจังซี่แหละครับผมยี่เหลี่ย เฮ็ดหยังก็ดีไปเบิดนะครับผม มันที่คู่ข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ เฮลเวเฮลเวอยู่เว้ย <laughs> ที่ให้เอาเด้อ เดี๋ยวละสมองเนี่ย โอ้ยบ่มีสมองมาเลยครับผม เดี๋ยวสมอง ไปกินไปกินฟ้าไปกิน กินเขากินเขากินหลายๆอ่ะนี่แตกหลายๆ <laughs> กินหลายๆแตกหลายๆ นั่นเดี๋ยวสมองอีกนะ ก็ที่คู่อย่างกระดอกกระเดียถ้าเราได้ดีดเตี้ยหูจากบ้างได้ละหมีกินสมองเนี่ย หมีเฮลเวนะครับ โอ้ เดี๋ยวสมองไม่อีกแล้วนะสมองไม่อีกแล้วนะฟ้าไปกินนะสวดกินมันได้คักรวดเอา โอ้ย เหลือสปินเดียวแล้วครับพี่น้องเอ้ย ได้ละสมอง เอาแตกบั้งสุดท้ายพี่น้อง ได้อยู่ กับข้าวครับ กับข้าวสวยๆ งามๆ ก็ได้มา 10,000 กว่านะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ เอาบั้งแตกนอกพี่น้องเอ้ย ไปกันสิครับผม แตกหลายกว่าโบนัสข่อยอีก <laughs> ทุนข่อย 60,000 เนาะ นี่ก็ได้กำไรอยู่เด้อ 20,000 หมดเลย จังซี่นี่แม่นะครับ อภินิหารยูนใหม่แม่ แม่นเปิดเข้าไปมีแต่เจ๊งเจ๊งเจ๊งเนาะ มีตรงมีแตกให้เนี่ย พอได้ดีใจนำเขา ขอโบนัสจักรอบไปนะ โอ้ ส่ำนั่นก็ยิ่งพอให้ลุ้นอยู่เนาะ ห่าขวามึงเอ้ย เนี่ย เอาเนาะ อ่ะ มาขยับเบ็ดอีกสักเบ็ดละกันนะครับ เบ็ด 360 มา 100 รอบ ไป ขยับเบ็ดขึ้นไปครับผม สูตรไล่เบ็ดนะครับ ส่วนมากเขาเล่นค่าย PP นะครับ เขาก็เล่นสเต็ปนี้กันหมดนะครับผมนะ เขาเรียกว่าสเต็ปไล่เบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าอยากแตกหนักเนี่ยก็ต้องเล่นแบบนี้แหละครับพี่น้อง กิ้ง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  เอาละนะครับผม เบ็ดหนักด้วยนะครับ เบ็ดหนักด้วยนะครับ เบ็ด 360 มา กินหลายๆ แนวสมองอะนะ กินให้มันขี้โพแตกโลดเพียงหน่อยนี่ โอ้ กินให้ขี้โพแตกไปเลย เออ นั่นแหละ ถูกต้องเลยพี่น้อง สวบ กินหลายๆ กิน สวบ กินหลายๆ นั่นแหละ เอา บวกมาอีกสองสปินครับผม โอกาสแตกมาแล้ว ยัง ยัง ยังบ่แตก ยังบ่แตก อุ้ย เอซองหนึ่งน่ะสิมาเนาะ อุ้ย สมองมาแล้ว ยัง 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 คูณยังบ่หนักปานใด สวบ กินเป็นตาเสียบเนาะ กินนำแน่นะ <laughs> กินเป็นตาเสียบ เป็นตานัวเว้ย สมองอีกเนี่ย สมองอีกเนี่ย เออ สมองมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า กินหลายๆ นั่นน่ะ สวด แต่ว่าหวายมันไปอยู่ทางหลังพุ้นติ ประเด็นน่ะ แต่ก็บ่แน่หรอกครับผม อิหยังก็เกิดขึ้นได้ สปินสุดท้ายว่ายังไง มันก็บ่แน่หรอกพี่น้อง เอฟก็สิครับผม บั้งใหญ่ๆ บั้งปิดท้ายพี่น้อง เดมือโซโวซีเวียอยู่นะครับ กับข้าวครับ กับข้าว สวย เรียบร้อยครับผม แตกแสนดีครับ 30,000 หวานเจี๊ยบเลยครับ 100 เท่าพี่น้องเอ้ย พอเลิกเลิก เศร้าเศร้านะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมอันเมียกินสมองนะครับ ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่ายใหม่นะครับ ผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับค่ายฟิป 88 นะครับ ผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับ ไป แตกหลายปานนี้ก็ไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ แยกย้ายกันครับผม บ๊ายบาย ขมุย